I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats.
หายเลย ว่ะ อุ๊ย
Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that?
มันจะรอดพ้นสาย อุ๊ย กอธรรมดาเลยนะ กอธรรมดามันก็มี action อะตามสไตล์เหยื่อสองใบพัด ตีน้ำดังๆเลยนะ สายดูดีดูดีดูดีดู ดังไหมดังไหม
Casamigos to the face, baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade.
อ่ะอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับนานานักตกปลาทุกท่านวันนี้มาพบกับผมในช่อง TUL Fishing เช่นเคยนะ โดยวันนี้เราก็จะมาตีปลาช่อนข้างทางกับนี้นะ เป็นปลาช่อนนาน้ำท่วมนะ ก็มาซ้ำหมายเดิมนะ หมายเดิมๆแรกๆเพื่อเอาตั้งใจมาเจิมอุปกรณ์เซตใหม่นะเนี่ยเป็นคันแข็งๆที่ผมชอบบ่นว่าเบสอ่อนเนี่ยวันนี้มาแล้วนะมาถึงของมาถึงแล้ว ก็เลยจัดซะหน่อยมาเจิมเป็นคันนี้นะ Shimano majestic เวท แปดขีดสิบหก นะรอกเป็น Daiwa pr ร้อย นะ ใส่ พี อี หนึ่งจุดห้า ใส่ช็อคหน้าก็ สามสิบ ปอนด์เหยื่อก็เป็นอีปุ่มนะ นี่ตัวนี้เป็นเวอร์ชันสมบูรณ์แบบนะ ของเพิ่งมาถึงแล้วก็จัดแต่งให้เรียบร้อยนะเป็นสองใบพัดเนี่ย อันเนี้ยนี่คือชุดที่เรียบร้อยนะ ไอชุดเหยื่อก่อนๆหน้าที่มันมีใบพัดเดียวเป็นหัวกะโหลกนั้นยังไม่สมบูรณ์นะ อันนี้คือสมบูรณ์แล้ว ของเพิ่งมาถึงแล้วก็เลยเพิ่งได้มาทำดีๆนะ ก็ตอนนี้ก็ ประมาณแปดโมงครึ่งนะเพิ่งได้มีโอกาสมาเปิดคลิป ออกหมายจริงก็หกโมงครึ่งอ่ะ แต่ลืมเปิดคลิปก็เลยนึกขึ้นได้ก็เลยมาเปิดตอนนี้แทน ก็หลังจากที่เปิดคลิปนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ตอนช่วงเช้านะประมาณหกโมงครึ่งยาวเลยนะ มีตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปมัวแต่แก้ฟู่ แล้วปลามันกัดตรงหน้าพอดีก็เลยรีบวัดกันเลยไม่ได้ถ่ายจังหวะนั้นนะตัวที่สองไปโอ้ยพูดมากละแดดก็ร้อนอ่ะแล้วอย่าลืมผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะไปลุยตามหาแต้มต่อไปกันดีกว่าไปอ่ะในการเจิมรอกเจิมคันก็จะเลือก โอ้โห ตีไม้แรกหมายก็แตกแล้วมั้ง เจิมรอกเจิมคันเลือกเป็นหมายนี้หมายแรกนะอุ๊ยอะไรวะเนี่ย เป็นการเจิมครั้งแรกมันก็จะประมาณนี้หน่อยนะ <laughs> ทำไมมันติดตีเหยื่อมาตั้งหลายครั้ง ที่เหยื่อมาตั้งหลายครั้งก็ไม่เป็นนะ เออไม่ชินกับระยะ รู้สึกว่าฝามันคอนคอนฝาคอสปูลเนี่ยนะเอ้ยฝาฟรีสปูลมัน ไม่รู้อะ ไม่รู้เป็นปกติหรือเปล่า เจิมทั้งเบ็ดเจิมทั้งคันใหม่เลยนะวันนี้ โดนนะ อุ้ย อะไรวะสายวิ่งอะไรเมื่อกี้ <laughs> อืมมันอยู่ตรงนี้ เอาแล้วเอาแล้ว อ่ะเอาใหม่ไม่เป็นไร หายเลยวะ อุ้ย อุ้ยลอยเลย มาแล้วเจิมคันเบ็ดได้แล้วนะ ไซส์ไม่ใหญ่หรอกแต่ก็ อื้อหือ เป็นไง เจิมคันกับรอกใหม่นะ Shimano majestic อาจจะวัดลอยเลยเพราะว่าเวทแปดขีดหก ก่อนจะได้กลับมาจับคันแข็งนี่ก็ เป็นเดือนอยู่นะนี่ แจ๋วฮะไปฮะตามหาแต้มต่อไปกัน let's go ลุย ยังทำระยะอาจจะยังไม่ได้ไกลมากนะประมาณสิบเมตรยี่สิบเมตรอะ ยังไม่ชินมือยังไม่ชินมือ ตีเหยื่อยังตกอยู่ข้างหน้าสายยังฟู่อยู่เลยนะ ดีที่ยังได้ตัวนะโอ้โหคนตีกับความเยอะจริงว่ะ คนผ่านไปผ่านมาเยอะจังเอ้า เอามันซะตรงเนี้ย กลางสี่แยกเลย กำลังจะตรงไปแล้วนะเห็นอาการคลื่นไม่รู้ปลาหมอหรือปลาช่อนนะ แวะแม่งเลย น้ำมันท่วมไม่รู้มันเอ่อมาจากตรงไหนบ้างนะเนี่ยมีอาการอยู่ตรงนู้นนะ ตาถึงพึ่งได้ไงตาไว ตาไวได้ตัว คนก็คงมาแวะตีบ้างแหละเดาเอานะ หมายมันอยู่ข้างทาง ตามมาแล้วนะใหญ่นะนะตัวเนี้ย ตามเห็นแล้ว ตียังไงให้ได้ตัวกัน เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว มี มีตัวจริงๆด้วย แต่มันติดผักบุ้งเนี่ยสิ ตีนี่ฟองฟัดหมดอะสองไม่หลิวนะ อีปุ่มไม่พลาด เบรกหวานไปหน่อยนะ โอ้ยตัวกลมๆเลย แจ๋ว นะ โอ้โห กับหมาย นี่เลยนะเดี๋ยวจะให้ดูดีๆกัน แต้มที่สาม หมายข้างทางนะ เนี่ยกลางสี่แยกเลยนะ แจ๋วตามหาแต้มต่อไปกัน Let's go เมื่อกี้นะคุณลุงที่เขาขาย พวงมาลัยท่านนี้นะเขาเดินมามาดูปลาตอนผมปลดปลานะเขาบอกว่าเมื่อวานก็มีเด็กมาตีนะได้ตัวเป็นโลโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อหมายอย่างเงี้ยนะ ก็อย่างว่ามันเอ่อล้นมาเนาะมันก็มาจากไหนไม่รู้นะ แต่ลุงบอกว่ามีแอ่งตรงนู้นอีกแอ่งนะเดี๋ยวลองไปดูเดี๋ยวลองตีแถวๆนี้ดูก่อนน่าจะมีอีกหลายตัวไปลุย ดันมากัดตอนปิดกล้องอีก ไซส์ไม่ใหญ่หรอกคงพอๆไล่ๆเออมันมีปลาจริงด้วยวะ ฮะ กัดนะ โอ้ตีวนไปวนมาเดี๋ยวก็ได้ตัวแล้วมั้ง แต่ตีริมฝั่งนะเสียงรถอาจจะดังเลยนะมันอยู่กลางสี่แยกเลยอะ ดูหมายดิ โคตรสวย มันลอกมาประมาณสองอาทิตย์ได้แล้วมั้ง เพราะว่าตอนขี่กลับ ขี่รถกลับบ้านอะเดินทางกลับบ้านอะเห็นมันลอกมาแล้วนะตั้งแต่อาทิตย์ก่อน อาทิตย์ก่อนนี่ก็คือเขียวไปแล้วนะ แสดงว่ามันต้องลอกไปก่อนนั้นเกินกว่าอาทิตย์นึงอะ แล้วอย่างเงี้ย มันจะรอดพ้น
สาย
ใส่ข้างทางไปได้ยังไง ส่งไม่ทัน ใหญ่ใช้ดีด้วยนั้นนะ แต่มันก็ยังมีตัวเหลืออยู่เว้ย แต่คงเคี่ยวอ่ะกัด วืดทีนึงก็คง โอกาสแทบจะเป็นศูนย์ที่มันจะซ้ำอีกนะ ไม่ใช่ ให้ดู action เหยื่อแบบ ไม่รู้จะชัดหรือเปล่านะอันนี้คือกอธรรมดาเลยนะนี่กอธรรมดามันก็มี action อะตามสไตล์เหยื่อสองใบพัด ตีน้ำดังๆเลยนะ สายดูดีดูดีดูดีดู ดังไหมดังไหม เนี่ยมัน ต้องมันต้องตีระยะยาวๆอ่ะมันถึงจะเห็นชัด ถ่ายใกล้ๆเหยื่อมันออก action ได้ไม่เต็มที่นะ เนี่ยเนี่ย โอ้ย เห็นเขาตกปลากันบนถนนแล้วเราตกบ้าง เนี่ยเอากลางถนนนี่เลย มีอะมีแน่ เอ๊ะตัวเล็ก <laughs> อุ้ย ข้างหน้านี้พุ่งหนีจากปลาแล้ว ยังแอบมีแอบฟู่บ้างเล็กน้อยนะ ปลาเสียงกัดสนั่นในป่า ตัวเล็ก เนี่ยพุ่งมาเต็ม โอ้ กัด วุ่นวายนะในป่า อ่ะครับแล้วก็คงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผลงานปลารวมทั้งหมดนี้ก็สามแต้มนะในภายในระยะเวลาก็สามชั่วโมงนะก็เลิกงามยามดีนะอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณนี้เลยก็ใช้ปลาเกลือปลาเค็มนะตามออเดอร์พอดีเลยเนี่ยก็เซ็ตอุปกรณ์เซ็ตใหม่นะเจอมันหมาเลยเป็นไง โอ้โห จะได้เลิกอ้างว่าคันอ่อนเกินเนี่ยวันนี้จัดคันแข็งมาก็ ถ้ากัดโดนก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่มีหลุดเลยนะวันนี้ไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TUL Fishing ด้วยนะเสียงรถอาจจะดังหน่อยนะติดปิดข้างถนนเลยก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ไป